ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมช่องบ่าวบุญเพ็งอีกแล้วพี่น้องผมพ่อก็แล้วตอนหัวค่ำพี่น้องเอ้ยเนาะ กับแม่น้องเดือนกินมะข้อพี่น้อง
นี่แต่กินกับกินเขาสิว่านะ
แม่นช่องเฮามีแต่กินพี่น้องเอ้ยเนาะเข้ามาช่องบ่าวบุญเพ็งหรือว่าช่องแม่น้องเดือนบ่กินกันเที่ยวพี่น้องเอ้ย
หกลูกพี่น้องเอ้ย หกลูกนี่สิกินได้บ่เอ้า
ว่าอ้าวก็เรียกว่าเจ้า <laughs> มาซะ
มีการกอด
โซ่โซ่ความสามารถให้ มันสิออกได้อก็จะถูก
อย่าไปคาคอ
<laughs> มันสิบ่เข้าได้กันถูกเนี่ยมันสิออกได้พี่น้องเอ้ย
อย่าฆ่าพี่น้องเอ้ย เอา
แพงกับบ่ไหว้ได้ในแพงสมพี่น้องเอ้ย อืม พี่พี่น้องเอ้ยมาเคาะหาวัตถุดิบมาอยู่นี่พี่น้องเอ้ย เห็นบ่พี่น้อง เอามาน่ะเต็มกระตาพี่น้องเอ้ยเนาะก็คือกินไปแน่แหละพี่น้อง
อย่าไปทอกใส่กระซ่า
เฮาก็เลย มาสั่มท่ายให้พี่น้องเอ้ยนี่ เบิ่งเอาพี่น้อง
เผื่อทายเลือกเครื่องกระตา
อย่าจับอย่าจับอย่าจับ
แซ่บพี่น้องเอ้ยมาเคาะน้ำนี่มันสุกแห้งพี่น้องมันบ่คืออันช่วงเฮามาตะบิดน่ะมันยังเหิมๆอยู่นะพี่น้อง
อิหยังเพิ่ม
มันสุกครับ
โอ้
มันเหิม
เพิ่มเพิ่มเด้อพี่น้อง ภาษาไทยเป็นว่าอิหยังเพิ่มเพิ่ม
เป็นบ่จักเหิมบ่เนาะหรือจังไดเนาะ ภาษาเฮาก็สุกยังบ่เต็มที่อะนะพี่น้อง
อืม
แค่มันเขากับพอดีพ่อเหมา
แต่ว่าช่วงนี้มันสุกเต็มที่แล้วมันสิมีรสชาติแบบหวานๆจักหน่อย อ่า คักพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดเฮ็ดคือบ่กลัวติเพ่ง
<laughs>
แกะแกะแกะแล้วก็ใส่ทั้งเปลือกทั้ง
มากินกันหลายคนพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ่ายเห็นบ่ เห็นหลายคนพี่น้องเอ้ย
เอาแบบแก้แก้ใส่จานน้ำจิ้มราดแล้วก็อ้าปากแล้วก็เขี่ย
ตุ้ย
เออ
ลง
ตุ้ยแห้งพร้อมใส่แยงๆเอามึงดูแบงเคิงมึงอะตุ้ย
ถ่ายเบิ่งดูหาถ่ายเบิ่งดูหา เอาเบิ่งดู
แห้งแบงเคิงมึงนะฮะ
<laughs> แบ่งครึ่งก็บ่ได้ได้ ว่ามันสิเบิดได้นี่มันสิบ่อิ่มได้นี่ตุ้ยเอ้ย
ไหนได้ลอง บอยแบงบ่
อืม
นี่กกอันนี้บักใบ
แบงเครื่องด้วยตุ้ย
ออกจากบักใบบ่มีไผได้กินมาขอกกนี่คันบักใบบ่เอาให้กินแล้ว
แรกนี้
ชมๆหวานๆฉ่ำพี่น้องเอ้ยน้ำมันหลาย
ของน้ำไปของข่อย
จอง
อยากจะไปทางแรกกระเซิน
แม่เดือนจ้องของน้ำนะใครดอกมันหอมมือแรงแหละมันกลางคืนพี่น้องเอ้ย มันคือสิบ่อึดบ่อนไปดอก <laughs>
มาเก็บเข้าไปเมียนไป
ก็คือ
แวงลง
มาเล่นอยู่บ้านพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็คือ พาแม่น้องเดือนมาเติมเน็ตพี่น้องเอ้ย
คือก็คือ
แล้วก็ล่วงออกมาบ้านเลย
ก็คืออยากกินอ้อย
ออกมาก็ได้กินแกงหน่อไม้ได้กินสมมะข้อพี่น้องเอ้ย
สิได้กินอ้อยนำ
มะข้อย่ามนี่นะก็ถือว่าหายากพี่น้องเอ้ย มะข้อย่ามนี่ถือว่าหายากโย่ แกงใส่กันแดดมอน่ะ
หงายลงเด้อ
เพราะว่าอยู่แถวบ้านเฮานี่มันลวงหมดเลยพี่น้องเอ้ย
อีหยังมันลวง
มันรั่ว มันเน่าแล้วมันลวก
แต่บ้านท่านั้นเบิร์ดคนกินเบิร์ดเออแล้วมันลวกมันหล่นเนาะ
โอ้ ยบัดบ่มีมาบัดกี้
ปกติมันก็หล่นได้ยามเห็นบ่หมากหมากเน่ามันก็เน่าแต่ว่าต้นนี้มันทนพี่น้องเอ้ย
ไป
หมูตกหมูหล่นบ่แล้วมันยังบ่ตกบ่หล่น
คนยิ่งกว่าควายอีก
บ่ได้ได้ให้เบิ่งตอนขึ้นเด้อพี่น้องเอ้ย
ผัวประหลาดของข้าเจ้า
<laughs> เพราะว่าหลัก
ตอนกินนี่ก็จะพูดออกว่ารักต้นใดเนาะ
นะข้าวสีดาว
ตามจับบ่ได้พี่น้องเลยบ่ฮู้ต้นมัน
หืม
ตอนมาหลังแล้วข้าวสีดาว อาทิตย์นะ
หลักกับเบิ่งช่วงเขาเจ้าคือสิบ่ห่วงดอกพี่น้องเอ้ยเพราะมันยังเต็มต้น
เพราะว่าเขาเจ้าบ่เห็นพี่น้องเลย <laughs> คือสิบ่ห่วงดอก
ปกติก็หากินอยู่ไสก็ได้พี่น้องเอ้ยมาข้อนี่แต่ว่าช่วงนี้มันอึดล่ะ
ปกติคืออิหยัง
ติ๊ม
ปกติคือช่วงมันหลาย
ยังให้กูนะ
โอ้แต่ว่าบ้านห้าช่วงได้ก็บ่มีพี่น้อง
กินขั้นมาติ๊มมา
นี่
เลย
ก็คือเป็นผลไม้อัน
ติ๊ม
ป่าพี่น้องเอ้ย เป็นผลไม้ป่าที่
เอาเอา สี่สี่สี่
ที่ส้มแล้วก็แซ่บ
ยัง
แถวตลาดนี่เขาขายกันพี่น้องเอ้ยเขาขายกันทงหาพันสิบพันเนาะ
เออกินเดียว
ผู้ใดอัน
กินให้มันได้ขั้นเลยที่พาไปเที่ยว
สมปากโอ้ย
เต็มถ้วยอันนี้เต็มถ้วยอันนี้ก็ประมาณอยู่
หาพัน
ห้าพัน
ถ้าว่าออกไปตัวตีกินก็
แซ่บบ่ตุ้ย
กินมันมันมันบ่มีเคมี
เต้นแบ่งครึ่งให้เบิ่งดู
เคมีบ่มีเกิดธรรมชาติ
ไปสารผิด
ปลอดสารพิษ
<laughs> ปลอดภัยสารผิดบ่
เออ
เออเราเห็นอยู่ไทยเนาะเฮ้ยมันคือบ่มีหมาเนาะ เราเห็นต้นมันอยู่ไทยคือบ่มีหมา
จักแล้ว
เออหมองที่เราไปเก็บปลูกถั่วดินนั่นเด้
ข้อยน่ะบ่เห็นต้นข้ออยู่ไทย
แต่ละปีมันมันสิเป็นอยู่กูปี
เห็น ถ้าไปนั่งเศร้าโหมต้นข้ออันนี้
การมาข้อธรรมศาสตร์นะมันสิบ่แม่นมันสิเป็นหมากกูปี
บ่มีหมาพี่น้องเลย เห็นอยู่ในตีนเขาหาไปปลูกถั่วดินในตีนเขาเก๋ เพราะว่าเขาจะตัดงานมันเบิดเลยแต่ต้นก็เลยบ่มีหมาก
ต้องใช้ต่อยเอามันแข้ง บ้านเฮาก็พวกได้อัน <coughs> คันมันแข้งเข่าแล้วคันคนบตัดเอามันแข้งมันก็บ่เป็นคือกัน
แต่แต่ไม่แข่งก็เอา
มันแข้งจับบ่เนาะมันแข้งเขา ต้นได้มันแข้งจับเขาไปบักเอาอันมันแข้ง มันก็สิบ่เหลือ
ตะกี้พอน้องเดือนก็อาชีพเก่าพี่น้องเอ้ยหามันแข้งขาย หน้าข้อแถวนี้มุนเบิดพี่น้องเอ้ยบ่ว่าจะเป็นมันแข้งข้อมันแข้งจิกพี่น้องเอ้ย
มีฮอดแป้วพี่น้องอยู่นั่น แป้วคือห้อยผู้สาวจูบนี่แหละ
คันคันแม่นบ่ไปหามันแข้งนี่มีเรื่องพี่น้องเอ้ยเพิ่นเฮ็ดตะบิด
ไม่แข่งไม่แข่งจูบบ่
มันแข้งจูบ
มันแข้งข้อมันแข้งจิกแล้วก็อิหยังแหน่ว่าช่วงนะวะ หอย ขี้ซี่
ไม่เดือ
กระปู
น้อยเดือน
อืม
อาชีพเก่า
พี่ดอ
น้อยเดือน
จิรอ
หน่อไม้
หน่อไม้ก็เคย หลายอย่างนะพี่น้องเอ้ย
ขุดมัน
<laughs>
ยังอยู่วะ ที่ไรมันนี่ห้าคายได้พี่น้องเลย
นี่สิ่งที่เราหาขาย ก็ยังคือยังขายได้เออนะ
ยังเป็นเงินห้าได้เบิด
ขายตลาดน้อย
ตา
กับบลุบพี่น้องเอ้ยขายตลาดน้อยก็ได้
ไปแข่งหัวมันเลยแม่ได้ผลลูก
เพราะว่า
อย่าแกล้งหัว
แต่ก็มันมันได้บ่หลายวันซะพี่น้องเอ้ย
บ่ต้องมาพี่
มันมันได้เพื่อหาค่าน้ำมันน้ำมันได้ออกได้เบิดได้อยู่ประมาณนั้น สามสามสิบพันกีบ มันจะคุ้มบ่พี่น้อง
ประมาณหกหาหกสิบบาท
บ่ถึงร้อยบาท
แม่ น้ำมันกับแพงกูเหมือน มากอะ ใช้น้ำมันเธอละหาสิบพันเธอละร้อยบาทพี่น้องเลย
สิบพันเพิ่นให้กำไรอยู่สามพัน ถ้าลงทุนหลายอีหลีจังสิได้กำไร
อื
แต่พอน้องเดือนผัดขายบ่เก่งพี่น้องเอ้ย
ม
ลงทุนมื้อละแสนสองแสน ขายก็บ่เบิดซับ
เดี๋ยวข่อยไปขายพวกมัน
ลองเบิ่งดู โอ้เอื้อมใส่กล้องซ้ำบาดนี้ป๊าดติเด้อ เอื้อมเด้อพี่น้องเด้อเสียงเอื้อมเด้อพี่น้อง
ยังตุ้ยคือไปตักสัตว์
เอื้อมเอื้อมใส่กล้องป๊าดติเด้อ
กินจนเลอ
โอ้ หมุดแดงเขาหมุดเขาตาพี่น้องเอ้ย
ยังบ่ได้ไป
ป้าแต่แม่ไปสิไปขายกระปูพี่น้องเอ้ย
เอ้ามายืนบังกล่อง
ยังใส่กล่อง
พี่ยางพี่มาทางพี่แม่
ใส่กล่อง
พี่ยางมาทางพี่
กูกันแนวหากล่อง
ป้าได้จะทงแม่
ปูสิบเอ็ดถุง
พี่มายืนกินอยู่พี่ตุ้ย
มีตัวใหญ่
เห็น
พี่
หลาย
บ่แหวน
มายืนพี่
รถก็บ่มีน้ำมันจัก
ยับยับถอยออกไปหน่อยหนึ่งให้มันเห็น
บ่
เออ
มีตัวใหญ่หลายอยู่
สบายดีพี่น้องกินส้มมะขอน้ำ
ประตูเอและบัง
ช่วยเป็นทงนั่นตะวัน
เห็นไปทงในนี่แหล้ว
กระปูแดงพี่น้องเบิ่งทางลุ่มบุ ตากล้องนะเบิ่งทางลุ่มพุ่น เออเอื้อยกล้องแล้วไปเบิ่งทางลุ่มบุกระปูแดง
ตะกล่องมือใหม่พี่น้องเลย
เออ เบิ่งถ้าว่าภาพบ่ล็อกแรกนี่สิซื้อโตไปเป็นมือกล้อง เสียอย่างน้ำกรด
ตัวตายมันจะว่าอันนั้นใส่กันบ่
บ่บ่มี
ก็คือกระปูแดง
ตัวนี้บักใหญ่ผัดเอามาใส่ตัวหาโตโต บัดตัวนี้หน่อยผัดเอามาใส่สี่ตัว
ใส่ ก็คือเห็ดอยู่บ่เนาะ
พอดีแรกเขาสิให้เจ้าตื่มแทนเจ้าสิรูปทั้งเตยทั้งน้อง
สิไปขายตลาดแรงบ่แม่
อ่ะ
มันเปลี่ยนอยู่
เขาก็เรียกว่าเจ้าไป
ไปยังโหลดบ่ได้มีน้ำมันพอดี
นี่ตัวนี้หน่อยนี่เอามาเปลี่ยนเอาตัวนี้
เก็บไปแล้ว
เปลี่ยนออกตินะได้ถุงมันขาดอยู่เนี่ย
ขาดได้ถุง
แม่ย่ากำลังเตรียมสิไปขายกระปูพี่น้องเลย กระปูแดงเอ้า มันขีบจนทงขาดปะ
ซื้อกระปูแดงเด้อพี่น้อง
ทงหนึ่งสิบพันกีบได้จากทงแม่
สิบเอ็ดถุงสิบสองถุงนี่ประมาณนี้
ได้สิบเอ็ดทงปะลุงเลยกระตกอยู่ประมาณหนึ่งแสนสิบพันกีบ กระตกอยู่ประมาณสองร้อยบาทพี่น้องเลยต่อมือ เพื่ออะไรคะน้ำมันออก
ร้อยกว่าบาท ได้ร้อยกว่าบาท
อืมได้อยู่ร้อยกว่าบาทพี่น้องเอ้ยหาบ้านเฮากันนั่นนี่แหละพี่น้องเอ้ย
ถ้าบรุษได้พี่น้องเอ้ยกับแม่นะมากรุดพี่น้องเอ้ย เห็นไฟแน่เพิ่นฮู้จัก คนเห็นเพิ่นแหละเขาต่อให้รุดโลดเขาให้รุดโลด
หาอยู่บ้านเฮาก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านมันก็หาเงินยาก
รุดก็เบิ่งหลาด กับผู้ร้ายกับจังเขารุดกับจังรุด
มันไม่ได้มาเข่าไว้ตีน
อืม มันรู้เขาก็ไม่ครับ เพาะเอา
ไปส่ง
กระตาหนึ่งเซต
ข่อยพอดีได้เงินจะได้ปะ
เอาไปอายน้ำไม่อายไว้แม่นี่มันมันอายไว้บ่เนี่ย
ไปดูกัน มันจะมันเขาปิ่งเนาะ
ฮะ
เขียวหวาน
มาเนี่ยก็เอาอยู่แล้ว
อะ
ปลาแดกตวงตวงพี่น้องเอ้ย ปลาแดกตวง
กิน กินก็บ่ต้องถามพี่น้องเอ้ย
ปลาแดกเห็ดแบบกินสมโดยเฉพาะนะคือ
ให้อันน้องหวานมึงเอาโปงใส่กระตาโหลดมา สอดใส่เสื้อเอื้อยแต่ว่ามิ้นอยู่ถึงถึง <laughs> เสื้อก็ใส่ในกระตาโหลด จักโมงแล้ววะ สองโมงกว่าเลย ย่านศูนย์ยูนิเทลปิด
เดือนสามโมงเลย
เขาปิดเขาก็ปิดอยู่ที่เนาะ
ปิดอะไรหรอ
สามโมง
ก็ได้ว่า
อ่า
สามโมงเลยสามโมงยังสองนาที
เติมแล้วก็ เติมทั้งโทรศัพท์แล้วก็ส่งทั้งโทรศัพท์ก็ได้
เขาก็สิได้ลาแหละพี่น้องเอ้ยเนาะคลิปนี้ก็เขายังสิมีเวียกสิไปต่อพี่น้องเอ้ย
แม่นจะได้กกราบขอบคุญขอบคุณสุขูสุคนที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามเป็นกำลังใจให้
สี่โมงตรง
แม่นบ่
ส่องแม่น้องเดือนแล้วก็พ่อน้องเดือนเนาะขอให้อยู่ดีมีแรงเบิดสุขูสุคนพอกันใหม่คลิปหน้า
สบายดีพี่น้อง